นัดบอก150,000เถอะพี่แอน100,000นัดไม่พอ
ใช่
สีดีมาก
โอ้ ยังขาดอะไรบอกเขาเลย
ผู้ชายหายพี่หน่อย
ผู้ชายหาให้พี่หน่อย
10,000ยังเหลือ150 ด้วย
เนี่ยนะเลิศชื่อดู
ตอนนี้เราไปไหนคะทุกคน
เราจะไปช้อปปิ้งกันค่ะ
ค่ะ ด้วยเหตุผลอะไรคะ
เพราะว่า
เหตุผลเพราะว่าความแก่ไม่เคยปราณีใครไม่อยากพูดคำนี้เลยรู้สึกทรมานนะคะแล้วก็เจ็บนะคะคำนี้ เนื่องจากว่าผิวหน้าพี่แอนมีปัญหามากเลยอายุจริงก็40กว่าแต่ถ้าเด็กถามก็บอกว่าน้องไม่ต้องอยากรู้อายุพี่น้องรู้แค่ว่าพี่โอนไวก็พอ
น้องรู้แค่ว่าพี่โอนไวก็พอ
ประเด็นของพี่คือผิวหน้าของพี่นั้นไม่เหมือนเดิมต่อไปแล้วเปลี่ยนเครื่องสำอางมาหลายยี่ห้อแล้วล่าสุดก็เป็นเครื่องสำอางที่ช่างแต่งหน้าทุกคนบอกว่างานผิวต้องอันนี้นะคะแต่ว่าผิวมันไม่เหมือนเดิมค่ะปัญหาเลยคือตกร่องหน้าล่อนเป็นชั้นๆแล้วมันดูแก่แล้วมันก็มีริ้วรอยแต่ทีนี้เราก็มีโจทย์ว่าทำยังไงให้เราดูเด็กอยู่เสมอนะคะแล้วก็งานผิวดีดูแพงด้วยนะคะอันนี้คือโจทย์ของเราเลยคิดว่าทุกคนนะคะพอวัยเข้าเลข4แล้วหรือวัยที่แบบเปลี่ยนแปลงเช่นตอนแรกเรา20กว่าแล้วก็ใช้อีกแบบหนึ่งได้พอเลข3เราต้องเปลี่ยนเครื่องสำอางแล้วพอเลข4มันก็ต้องเปลี่ยนอีกค่ะตอนนี้ก็คือเปลี่ยนมา
ค่ะ
3-4 ยี่ห้อแล้วนะคะตอนนี้ไม่ไหวแล้วต้องเชิญมืออาชีพนะคะมาช่วยเปลี่ยนชีวิตให้แพนดีขึ้นนะคะ
นั่นก็คือ
น้องลักยิ้มค่ะ
ลักยิ้มดันตัวขึ้นมาหน้าหน่อยดันตัวขึ้นมาเลย
สวัสดีค่ะ
เย
แต่วันนี้เจ้องานยากอีกหนึ่งอย่างหนึ่งด้วยก็คือว่าให้งบ budget แค่10,000เดียวทุกคนรู้ว่าถ้าทุกคนเป็นสายช้อปปิ้งเครื่องสำอาง10,000เดียวมันก็คือ
ก็คือประหยัดอยู่เหมือนกัน
ค่ะแต่ว่าให้ดีด้วยเนาะ
แต่ว่า เราจะสามารถทำงานผิวให้ติดทนแก้ปัญหาให้พี่แอนในวันนี้ด้วยงบหมื่น
ครบดูซิได้ไหม อย่างแรกต้องแก้ปัญหาด้วยแล้วก็ในทุกปัญหานะคะมีโจทย์กำกับอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือต้องดูเด็กต้องดูเด็กต้องดูเด็ก ค่ะ
เราจะไม่แบบว่าโอ๊ยหนากลางแล้วก็ดูแบบว่าเน้นรอยเหี่ยวไม่เอาวันนี้เราจะทำให้ทุกอย่างดูแบบว่าเป็นผิวธรรมชาติแต่ว่าดูเด็กที่สุดนะคะ
ค่ะ แต่วันนี้เห็นหน้าคนที่จะเสียทรัพย์ก่อนหรือยังคะคนถือกล้องอะค่ะ
วันนี้นะคะ
โดนหนักแน่ค่ะ
ค่ะ รถติดอะค่ะรถติด
แต่วันนี้เราต้องทำเป้า
ได้ค่ะ ทำเป้านี่หมายความว่าทำยังไงก็ได้
ทำเวลา
ว่าหมายความทำไงก็ได้ให้เงิน10,000พี่นัทเสียเยอะกว่านั้น
พี่นัทเสียเยอะกว่านั้น
ใช่ โจทย์คือถ้าพี่แอนเสีย 10,000พี่นัทต้องโดน100,000อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่
ไม่ได้
เดี๋ยวดู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่เลยนะพี่นัทบอก150,000เถอะพี่แอน100,000นัทไม่
ไม่ได้
ใช่
พอ
เดี๋ยววันนี้ช่วยกันดู
ก็แค่เล็ง palette สีตาไว้ แล้วก็ลิปสติกแบบว่า matte matte ที่ลักยิ้มแนะน
แต่ palette สี
ลิปสติกมัน matte อะถูก
แต่สีตานี่คือที่ยาวประมาณนี้ยาวประมาณนี้นะ
แต่สีตา เนี่ย ไม่เราพูดเลย
100,000อะไรเงี้ย
ำแล้วลักยิ้ม
เดี๋ยวแป๊บเดียวพี่แอน
ค่ะ ขา
ค่ะ
หัวขาหัวขาอย่างเงี้ยใช่ไหม
รองพื้นยี่ห้อ รองพื้นยี่ห้อนี้ดีมากเลย primer ยี่ห้อพี่นัทจะมาทันทีแล้วพี่นัทคิดว่าพี่นัทยังไม่มีเลย
แล้วก็คือแบบวันนี้หน้าพี่ ค่ะวันนี้หน้าพี่ แต่ถ้าเกิดพูดไม่ฟังจะพูดแบบว่ามึงวันนี้หน้ากู
อันนี้
ไม่กินกูด้วยเอ๊ะ
เอ อ เออ
เดี๋ยววันนี้ใครเสียเยอะกว่า เดี๋ยวเรามาดูกัน
เรามาดูการถ่ายคลิปค่ะ
ดูจากโงเห้งก็รู้แล้วนะ
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เป็นตากล้องค่ะ
วันนี้เป็นตากล้อง
โอเคโอเค
เราต้องยืนหยัดว่าเราเป็นตากล้องค่ะ
ใครก็ได้เก็บบัตรเครดิตที่นัดไว้ที่ตัวนิดนึงนะคะ
วันนี้ใครเสียเยอะกว่าคนนั้นเลี้ยงข้าวมันไก่
โดนแน่นอน
ข้าวมันไก่ที่ไหนคะ
มนเทียนค่
ค่ะต้อง
หรือ
ทำไม
ะ
ว่า
ต้องมนเทียน
พี่
ไวแม่เหรอ
ไวพี่เอง
เอ้ย เขาบอกว่าที่นี่มันคือสุด
เป็นไวคลาสสิกไวคลาสสิก
จริงเหรอคือจะดำว่ามัน
ลงข้าวมันไก่ถ้าถามพี่แทนนะพี่แทนสาวกข้าวมันไก่ข้าวมันไก่โรงแรมมนเทียนอร่อยที่สุดในประเทศไทยในความรู้สึกพี่นะ
จริงเหรอ หนูยังไม่เคยโดนหนูยังไม่เคย
เอ้ยจานละ 300เองอร่อยมาก
ใช่ จานละ300เอง
อร่อยมากค่ะ
300เอง 10,000หนูว่าไม่พอวันนี้
อร่อยมาก เจอกันค่ะ
อร่อยมาก บ๊ายบายค่ะ คือพี่มีปัญหาอย่างนี้ตอนนี้พี่ใช้ รองพื้นอยู่ยี่ห้อหนึ่งใช้งานผิวยี่ห้อหนึ่งทีเนี้ยหน้ามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วก็คือว่าคือพี่อะ40กว่าแล้วอะตอนนี้มีปัญหาว่ามันแยกกันอะเป็นชั้นๆอะ
อ่า
แล้วมันก็มันแล้วมันก็แคร็กแล้วมันก็ตกร่อง
ค่ะ
แล้วมันก็ดูแก่
เดี๋ยวคุณลูกค้าลองสีอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะถ้าโดยสีผิวพี่ก็น่าจะประมาณ
ค่ะ คือแล้วก็คือสีผิวเปลี่ยนเร็วมากอะ
แทนขึ้นไป อ่าใช่ค่ะเพราะว่าบางทีแบบ
พี่ไม่รู้มันคืออะไร
อันนี้ก็จะแทนนะคะ
ค่ะอันนี้ก็คือการเลือกเครื่องสำอางนะคะว่าทุกคนมีปัญหาหมดอะว่าเลือกสีผิวแล้วมันไม่ใช่
พี่นัดได้
คือบางทีเราก็ไม่ได้เครื่องสำอางแค่เครื่องสำอางนะคะพนักงานดูแลดีเอาใจใส่ได้หัวใจไปนะคะ
อันนี้สวยนะคะ ใช่ใช่
นี่สาขาอะไรคะ
คือเบิ้ล
ใช่ค่ะสยามเซ็นเตอร์ค่ะ
โอ้โห จัดไปค่ะเอสเตสาขาสยามเซ็นเตอร์ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรหรอ
ก็ลด 10%ค่ะแล้วก็
เพราะฉันลด 10% แล้วก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เดี๋ยว
เฮ้ยเอ้ยตกใจเลยน่าเสียน่าเสียน่าเสีย
ซื้อกี่แสนต้องซื้อกี่แสน
เพราะว่าเดี๋ยวแบบคนติดตามอุ้ยมาหาหนึ่งแถมหนึ่งไม่มี
ถ้าเกิดเราไม่มีฟองน้ำเราถนัดใช้นิ้วเนี่ย
ใช้นิ้วว่าได้แต่ว่าพอเวลาเจอรูขุมขนนะคะ
เราจะต้องทำไงคะ
วน
บนเหรอ
ยิ้มนะวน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 ให้มันเข้าไปก่อนแล้วก็แทบแทบแทบแบบนี้ค่ะ เพราะว่าพอรูขุมขนชัดอะค่ะมันยังไม่เข้าไปข้างในค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปจัดการที่บ้านเรา
ไม่รู้ว่ากล้องมือถือจะเห็นความแตกต่างไหมนะคะ
อืม มีสองเฉดใช่ไหม
เทคนิค มี 2 เฉดนะคะนี่ในสายตาคนธรรมดาแทบแยกไม่ออกเลยอย่างสายตาแบบพี่อย่างเงี้ยตาบอดมืดมัวเพราะความรักมองอะไรไม่เห็นเลยนะคะเดี๋ยวถาม
ใช่ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตซื้อเลยค่ะตรงนี้
เดี๋ยวถาม makeup artist ของเรานะคะวันนี้คิวทองล็อกคิวมาแล้วเลี้ยงด้วยไวน์อ่ะ ทำยังไงคะสีมันต่างกันนิดนึง
อ่ะ
แนะนำยังไงคะ
ก็คือ ใจเนี่ยรู้สึกว่าผิวหน้าของพี่แอนเนี่ยค่อนข้างแดงแต่ว่าผิวคอเหลืองแล้วก็หน้าคล้ำกว่าคอนิดหน่อยเราอยากได้อะไรที่มันทำให้หน้ามันผ่องขึ้นแต่ว่าก็พอดีคอเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยยิ้มรู้สึกว่ามันขาวกว่าคอนิดนึงแต่ว่าเกลี่ยแล้วมันยังรู้สึกหน้ามันลอยออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าฝั่งเนี้ยยิ้มรู้สึกว่าเกลี่ยแล้วอ้าวมันกลืนไปด้วยกันเป็นผิว ก็เลยเลือกฝั่งนี้เราเกลี่ยไว้2 3 4แถวแถวตรงเนี้ยเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่เชื่อมระหว่างสีคอกับสีหน้าใช่ไหมคะเราจะได้รู้ว่าอันไหนที่มันพอดีไม่ใช่แต่งหน้ามาคอดำปีหน้าอู้ หน้าผ่องเป็น disco ball ก็ไม่ไหว
เราก็เลยเลือกข้างนี้ใช่ไหมคะ
ข้างนี้ พอดีหน่อยนึงแต่ว่าความรู้สึกก็คือมันสามารถสว่างได้นะแล้วเพราะเราจะต้องทำ shading อีกแต่ว่าอันนี้ก็โอนยิ้มชอบอันนี้เลย เอาค่ะ
เอาอันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ
นะคะลูกค้า 3W 1
สีนี้นะคะ 3W 1.5 นะคะ อ่านว่าสีอะไรอะคะ
จะเป็นสีบรอนซ์ค่ะค่ะ
สีฟอนค่ะแปลไม่ออกค่ะ แต่อ่านแล้วมันฟังดูแล้วมันผู้ดี
ขอสำเนียงแบบBritish ค่ะ
ฟอน
Fawn.
ไม่หัวปั๊มนะจ๊ะในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะคะรองพื้น Estee Lauder Double Wear นะคะรองพื้นนี้ดีมาก
ในราคาเท่าไหร่
ราคาเต็ม 2,500 นะคะ ลด 10% วันนี้โชคดีอ่ะก้าวขาถูกเลยจัดไปค่ะราคานี้ไม่รวมหัวปั๊มนะหัวปั๊ม่แยกต่างหากค่ะว่าแต่แนะนำเหอะหัวปั๊มแค่250
แล้วมันต้องซื้อใช
ซื้อไปเถอะนะคะ เราจะได้กะปริมาณได้ถูกนะคะ มือใหม่อย่างเราเราใช้เทคนิคเขาช่วยอ่ะ เราอย่าเทนะ เดี๋ยวหกนะ
10,000ใช้ไปแล้วเท่าไหร่
ใช้ไป 2,070 บาทเหลืออีก 8,000 ตีกลมๆเหลืออีก
2,070
8,000 เหลือๆ ทำไมพี่ต้องใช้อันนี้อ่ะทำไมคะ
ตัวนี้จะช่วยทำให้คุณผู้หญิงผิวเรียบเนียนมากขึ้นค่ะแล้วช่วยทำให้หน้าดูกระจ่างใสขึ้น ตัวผงไข่มุกของตัวนี้ค่ะ จะช่วยทำเบลอในเรื่องเบลอรูขุมขนต่างๆ เบลอริ้วรอยต่างๆทำให้หน้าดูนวลแล้วก็ดูเหมือนใส่ฟิลเตอร์ตลอดเวลาค่ะ
เกิดมาก็สวยเลยงี้
สวยเลยพอปัดปุ๊บสวยเลย
ค่ะ
เหมือนใส่ฟิลเตอร์ในกล้องเลย
แล้วถ้าเกิดว่าพี่เป็นคนที่มีปัญหาผิวมันน่ะพี่ใช้อันนี้ได้ไหมคะ
ตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวค่ะ ไม่ว่าหน้าแห้งหน้ามันตัวนี้ควบคุมความมันด้วย แต่ว่าสำหรับคนที่หน้าแห้งอะค่ะ ตัวนี้มันมีผงที่มันเป็นผงไข่มุกอยู่แล้วมันทำให้หน้าดูนวลดูเป็นธรรมชาติดูอิ่มน้ำอยู่แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องกังวลได้เลย ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยใครก็ใช้ได้
ค่ะ ค่ะ โอเคแนะนำอันนี้นะคะเอาเลยค่ะอันนี้เป็นสีเดียวหรือว่าไงคะ
แนะนำอันนี้เลยค่ะ เป็นสี translucent ค่ะใช้ได้ทุกเฉดผิวเลยค่ะ ถึงว่าจะผิวเข้มแค่ไหนผิวขาวแค่ไหนก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
โอ้น่าจะมีแค่นี้ครับ ตัวนี้ค่ะฝาเขาจะมีคุณผู้หญิงเห็นไหมว่าเขาจะมีตรงนี้อยู่ขอบตรงนี้
เออ
ขอบตรงนี้เขาจะกั้นข้างๆไว้สำหรับที่แบบว่าเคยใช้แป้งแล้วมันเทออกมาแล้วมันเยอะเกินใช่ไหมคะตัวนี้เขาจะจำกัดแค่พอปิดไปปุ๊บมันจะจำกัดแค่วงกลมตรงนี้ลูกค้าก็ขอแค่นี้แล้วเขาก็จะล่วงแค่มาในวงกลมนี้เนี่ยค่ะเห็นปะ
เหลือเยอะใช่ไหม โอ้มันก็จะอยู่ในแค่นี้แล้วคือแล้วพี่ก็เอาแป้งมาจุ่มๆตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่มันก็อยู่ในแค่นี้ แล้วคุณผู้หญิงก็สามารถใช้พับหรือว่าใช้แปรงได้แล้วก็ปัดทั่วใบหน้าได้เลยเอฟเฟกต์เขาจะได้ในเรื่องของความนวลค่ะ
เออ
นี่
มันมี shimmer เบาๆอ่ะมันมีแบบมีความมุก
มี shimmer ละมุนละมุนค่ะนี่ มันจะนวลเห็นปะตัว shimmer พวกนี้ตัวที่มันนวลๆพวกนี้มันจะทำให้
สวย มาเทียบกัน
blurring รูขุมขนต่างๆ อะไรต่างๆ
อันนี้คือที่ท
โอ้ย
Before
า
shimmer
after
ใช่เห็นไหมคะในกล้องมันเห็นปะเห็น
เห็นปะคะผิวจะดูนวลแล้วก็ดูอิ่มน้ำมากกว่าข้างนี้
shimmer
2,070
บวก 1,860 บาทใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถนำใบเสร็จไปแลก gift card ได้ที่ information หน้าของ Estee Lauder
กิฟต์นะขอบคุณค่ะ
Estée Lauder
ก็คือเราจะไปแลกของขวัญกันได้นิดนึงเป็นของเบาๆน่ารักน่ารัก
อ๋อไป
อันนี้งบไปเท่าไหร่ล่ะคะ
อันนี้เราเพิ่งใช้ไป 4,900
ก็คือได้กี่ชิ้นแล้ว
ได้3ชิ้นแล้วก็คือ
3 ชิ้นหลักๆรองพื้
ตัวหลักๆได้แล้วใช่
อ๋อ
นแป้ง translucent แล้วก็ primer
primer ได้แล้วนะคะเราก็จะไปซื้อตัวเล็กๆน้อยๆที่จริงๆแล้วไม่ต้องใช้ของที่แบบว่าเป็นแบรนด์เนมแบบเคาน์เตอร์สูงส่งเป็น
แบบ
high-end อะไรขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าเป็น high-end ถ้าตังเหลืออ่ะ
ถ้าตังเหลือก็จัดไป
เดี๋ยวมามีเงิน
ก็แปลว่าเหลืออีก 5,000
เหลือ 5,000
ใช่เลยค่ะค่ะไปดีกว่าไปค่ะ
โอเค ไปค่ะ อีกหนึ่งที่ที่จะเสียทรัพย์กัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ Eve and Boy
EVEANDBOY ค่ะที่สยามสแควร์วัน
ที่สยามสแควร์วันแล้วก็เรามาเจอเคาน์เตอร์นาซึ่งแบบว่าเรากำลังหา palette ตาอยู่นะคะเราก็เลย
สีฉ่ำมาก อันนี้เป็นคอลเลกชันตอนเฉพาะช่วงนี้เลยปะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คุ้มมากเลยนี่กี่บาทนะคะ
ความวิ้งของมัน
อันนี้ 2,500 บาทค่ะ ลด 10%จะเหลือ
2,500 บาท
ขอ
เออลองค่ะ
inner หน่อย
2,250
สีดีมากอ่ะ
โอ้ ยัง
ถ้าเราลองผสมสีถ้าคิดว่าเฮ้ยสีนี้ไม่ค่อยได้ใช้จะทำยังไงให้มันได้ใช้คะจะทำยังไง
อ่ะ ที่สิ่งนี้ใส่ได้สมมติพี่ทาอย่างนี้ใช่ปะคะหนูขอโทษค่ะใช้นิ้วเราได้ไม่ทันแล้วจ้ะ
ได้เลยค่ะ เพราะหนูฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยแล้ว
โอเคอ่ะแล้วนี่ท็อปไปเบาๆนี่ออืกงานได้แล้วเด้อ
อ ม
โอ้นี่ก็เลยจะทำให้ palette เนี้ยคุ้มค่ามาก
ใช่ค่ะหรือว่าถ้ามันผสมอันนี้สักหน่อยเนี่ยโหมันจะเป็นออกมา
เฮ้ยมันด
ผสมอันไหนผี
อ่
มันสวยมากมัน
สมอันไหน
ะ
คือนี้
อ๋อ
พี่บอกพี่จะไม่ได้ใช้อันไหนสีเขียวใช่ปะ
อ่ะลองดู
เออสี
ถ้า
ลองถ้า
เขียว
เกิดว่าถ้าเป็นหนูอ่ะหนูเอาไปทาใต้ตาตรงหางตาตรงข้างล่างอ่ะ
สีเขียวก็เป็นทองไหม อุ้ยมันออกเขียว
อ่า
มันไม่ได้ใช่มันไม่ได้แบบเขียวอีอ่ะ
ดำๆเนาะ
อ่า
สวยดีนะคะ
อื
ลอง
มอ่ะแล้วข้างบนล่ะคะข้างบนมันจะทาไงถ้า
เอาอันนี้มาแตะ
ปลายตาอ๋อมันก็เป็นอีกลุคนึง
มันไม่ได้ออกเขียวแบบเขียวอี ทำ smoky eye แบบสวยๆได้คุ้มไปจ้ะ
มันก็เป็นอีก ลุค
คุ้ม
สิ่งสำคัญคือ
สิ่งสำคัญ
แถมพิเศษให้นะจริงๆของแถมจะพิเศษ
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะปกติไม่แถมนะ
อ่า อ่าเอาแล้วล่ะ
ปกติไม่แถม
ปกติไม่แถม
แต่เราคือเราไล่มนใส่คนขายคนขายก็เลย
อ่า
กี่พระเอกดีคะ
ให้เรา
อ่า
หยิบอะไรดีคะอันไหนคะ
จะบอกว่าอันนี้ก็คุ้มค่ะเพราะว่ามันมีทั้ง
อ่ะสีสวยนะ
อันนี้ลดอีกไหมคะอันนี้คืออะไรคะอันนี้
แก้มทั้ง shading
อันนี้จะเป็น
คืออะไรคะ
palette ปัดแก้มค่ะจะได้เซตนี้เลยมีแปรงด้วย
อืมเออ มีหลายอย่าง
และมี contour อันนี้จะอยู่ราคาที่
อุ้ยโอ้ ย
อืม
2,250 จาก 2,500 เหมือนกัน
เงินเหลืออีกแล้วเงินเหลืออีกแล้ว
วันนี้ถือว่าคุ้ม
แล้วถ้าเกิดเราซื้อเท่าไหร่อ่ะซื้อสมมติซื้อครบ 5,000 มีลดเพิ่มอะไรอย่างงี้ไหม
เป็นโปรโมชั่นอันนั้นจะลดแค่ 10%เดี๋ยวเราจะมี advance เป็นของแถมสัมมนาคุณให้เพิ่ม
อ๋
อืมอยากได้อะไรบอกเขาไป
เติมให้
ออยากได้อะไร
เลยยังขาดอะไรบอกเขาเลย
ผู้ชายหาให้พี่หน่อย
ผู้ชายหาให้พี่หน่อย
ขายได้ไหม ไม่ได้
แม่ เอามาเผื่อด้วย
เอาเผื่อเอ้าไม่ใช่เลยนะไม่ได้ห้ามขอเผื่อด้วย แล้วคิดว่าสีอันนี้เหมาะกับพี่ไหมคะ
หนูคิดว่าเหมาะค่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใช้สีอันนี้ถูกต้องหรือไม่เราจะยังไง
พี่รู้สึกว่าสีเนี้ยมันเข้าได้กับ
อันนี้จะเป็นสีออกกระซึมเป็นสีประจำของนาง
สีผิวเลยเนาะ ที่เขาฮิตอยู่แล้ว สีดังเลย
แล้วเป็นสีฮิตอยู่
สีขายดีเข้า
แล้วอันนี้คือสี
แล้ว
ได้ครับ
อะไรคะ
อันนี้จะค่ะ อันนี้จะเป็นชื่อสีอยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้ชื่อสีว่าเทมเพสสีมันจะมีความแบบเป็นธรรมชาตินะคะ
นัวนัว
นัวๆบางคนที่ชื่นชอบความเป็นอะไรที่มีสีนิดนึงก็จะเอาลงไฮไลท์สีก็จะมีความสวยขึ้น
กึ่งไฮไลท์
ส่วนสีนี้จะมีความเป็น matte ชื่อสีว่าบีแฮจะออกกลีบบัวนิดๆละเลื่อละเลื่อ
อื
อ่าฮะ
มเลือดฝาดเลือดฟาด
ใช่ค่ะและอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ contour สีลากูน่าเป็นสีที่แบบขายดี
ก็คือเหมือนแบบโดนแดด
ใช่เป็นบ่มแดดนิดๆสีทั้งหมดเนี้ยที่สีเนี้ยสามารถเอามา
บ่มแดดนะชอบบ่มแดด
mix กันแล้วก็ใช้ได้จริงเป็นสีที่ออกมาสวยจริงใช่ค่ะ
อ๋อก็คือวันนี้เชียร์อะไรบ้างคะ
เชียร์ค่ะเชียร์ทุกเชียร์เป็น palette ตาแล้วก็เป็น
เชียร์ทุกอย่างเชียร์ทุกอย่าง
palette แก้มค่ะ
นี่ความคุ้มนะคะความคุ้มนะคะ
คุ้มจริง เมื่อกี้เราเหลืองบ500นะคะแต่เมื่อกี้เราได้ของแถมเยอะมากเยอะมากขนาดว่าเราไม่ต้องซื้อ
อ่ะ เยอะมาก ไม่ซื้ออะไรอีกแล้วอ่ะ
ลิปสติกแล้ว ไม่ต้องซื้ออะไรอ่ะ
ไม่ซื้ออะไรอายไลเนอร์เขาเรียกนะอีไลเนอร์
อะไรก็ไม่ต้องซื้อแล้วอินไลเนอร์ใช่ไม่ต้องซื้อแล้วค่ะ
คอนซีลเลอร์ก็ไม่ต้องซื้อ
ใช่แล้วเราก็เลยซื้อฟองน้ำที่ไปใช้ลงรองพื้นนะคะซึ่งซื้อ1แถม1ด้วย350
ใช่
บาทเมื่อกี้ไปแล้ว
เงินเลยเหลื
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อประมาณ150 บาท
10,000ยังเหลือ
เหลือ150
150 ด้วย
ชนะเลิศจริง
เราได้ทุกอย่าง
กินข้าวได้
ได้ทุกอย่าง
เลิศมาก
โอเค
เดี๋ยวเราไปกางของให้ดูกันเรา
คุ้ม
เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องใช่ป่ะ
ไปเลือกกาง ใช
ใช่แล้ว
่ ชิ้นสุดท้ายนะคะภารกิจสำเร็จแล้วมัสคาร่ากันน้ำ อยู่ไหมว่า
ราคาค่ะราคา
129 บาทถ้าจะไม่ผิดนะวันนี้แล้วก็คือ
ใช่แล้วเหลือตังค์ด้วยใช่ไหม
ใช่เหลือเงินด้วยนะ ช้อปปิ้ง10,000ยังไงให้เหลือ
ขอดูหน่อยนะคะ
กันน้ำนะคะ
อืม
กลับมาแล้วค่ะเรามารื้อของกันดีกว่าว่าเราได้อะไร
ใช่แล้วค่ะนี่เอาร้านแรกเลยค่ะ
ร้านแรกเลยนะคะ Estee Lauder ที่เราไปได้มา งานผิวนะคะ
ใช่แล้วได้แบบที่อยากได้จริงๆก็คือ
ใช่ Estee Double Wear
ใช่ค่ะเป็นตัวดังเป็นตัวที่คุมมันปกปิดดีแน่นยาวทั้งวันตอบโจทย์สำหรับ
คนที่ผิวมีปัญหาอย่างพี่นะก็คือว่ารูขุมขนกว้างแล้วก็มันดูแบบต้องการการปกปิดอย่างยาว่นานเพราะว่าพี่แอนทำงานแบบมาราธอนนะวันหนึ่งแต่งหน้าครั้งเดียวพอนะคะพี่แอนไม่มีเวลานะคะไม่มีเวลาค่ะ
ผิวหน้า ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ได้มาแล้วนะคะ
ใช่
นี่
งานผิวอีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญมากก็คือ
ค่ะ
primer นะคะ primer ตัวนี้คือ primer ตัวที่พูดเลยว่ามันเป็นตัวแบบตัวเด็ดตัวท็อปตัวขายดีสุดของ Smashbox
แล้วเวลาที่พี่แอนลงเนี่ยคือน้องลักยิ้มให้พี่แอนลงอันไหนก่อนคะ
พี่แอนลง Smashbox ก่อนค่ะ primer เนี่ยจะต้องลงเป็นอย่างแรกสำหรับเมคอัพหลังจากครีมกันแดดแล้ว
ค่ะ โอเคให้พี่แอนลงอันนี้ก่อน
นะคะบำรุงใช่บำรุงให้ผิวหน้าชุ่มชื่นเสร็จแล้วก็ทาครีมกันแดดเสร็จแล้วก็ใช้ primer ตัวนี้ลงเพื่อที่จะเบลอรูขุมขนแล้วก็เตรียมสภาพผิวให้พร้อมสำหรับเครื่องสำอางต่างๆนะคะมันจะทำให้ติดทนนานขึ้นแล้วก็หลุมขนแคบลง
โอเค แล้วเวลาเราทานี้ต้องเว้นวรรคนานขนาดไหนก่อนพี่จะลง
ประมาณ1 นาทีค่ะ
ทาที่เสร็จ
รูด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 ตามหลุมขน
เฮ้ยต้องทาทั้งหน้าหรือว่าทาแค่ตรงรูขุมขนตรงนี้
แค่เฉพาะจุดที่เป็นผิวมัน
อ๋อ T-zone สรุปทา T-zone แล้วก็
ใช่ใช่ หรือว่าทั้งหน้าด้วยก็ได้หมายถึงทั้งหน้าประมาณช่วงกลางหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้มันแบบตรงเนี้ยมันจะชอบหลุดลอกมันจะชอบเป็นสิ่งที่แบบว่ามันออกไปเร็วสุดถูกไหม
มันออกไปเร็วสุดมันตรงนี้อาจจะยังเหลือ
เพราะฉะนั้น ใช่ใช่
แล้วก็เสร็จแล้วก็ทานี้ต่อโอเค
กลางหน้าใช่แล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็ลงด้วยแป้งฝุ่นซึ่งแป้งฝุ่นตัวนี้ความที่น้อง
ค่ะ
BA เขาบอกว่ามันทำให้ผิวหน้าเราผ่องเหมือนกับใส่ฟิลเตอร์ลงบนหน้าแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยโห
เปิด ค่ะ
ความใหม่นี้นะ
Hourglass นะคะความใหม่
ใช่มันจะมีผงมีความเป็นมุกๆแล้วทำให้ผิวผ่องโดนแดดอะไรอย่างเงี้ย
อยากลองใช้เลยอ่ะ
ตื่นเต้นแล้วอะ
เดี๋ยวเราจะใช้กัน
โอ๊ยเอาแล้วอะถ้ามันมีความออร่าทาแล้วมันแบบผ่องขึ้นมาเลยอะแล้วความชอบก็คือมันไม่หนักหน้าด้วยนะคะมันเป็นแบบ
ไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้เลย
เนื้อมันเบา
พี่แอนไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้เลยนะ Hourglass Hourglass
เหมาะกับงานผิวสวย ใช่แล้วค่ะ
โอเค
แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราตื่นเต้นกันมาก
มัน เจอไปเมื่อกี้แบบว่าเงินเหลือ
ก็คือพูดเลยว่าจริงๆ <laughs> ใช่
เพราะร้านนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่ออกกล้องนะ
ใช่
อันนี้คือยังไม่ได้ออกกล้องซื้อมาเบิ้ลคนละอัน
มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น
ป้ายยาตัวเองเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้น
โดนทุกคนโดนทุกคนโดนทุกคนนะ
story มันก็คือ
โดนทุกคนค่ะ
ก็แค่รู้ก็แค่นี้เองค่ะก็แค่เห็นแบบนี้เองค่ะแล้วก็ทุกคนก็ว้ายตื่นเต้น
ก็แค่นี้ค่ะ เอาค่ะก็คืออันนี้ที่เราซื้อเพราะว่าน้องลักยิ้มอ่ะถ้าเป็นคนปกติพี่เห็นอย่างนี้พี่ไม่ซื้ออยู่แล้วเพราะว่าพี่คิดเลยว่า
สีมันดูจะได้
ใช้ไม่เป็นใช้ไม่ได้แล้วก็น้องลักยิ้มก็คือสอนเบนแล้วว่าเราจะใช้สีที่มันใช้ยากๆเนี่ยใช้ยังไงนะคะ
ใช้ยาก ใช่
ทำให้เรารู้สึกว่ามันเกิดการคุ้มค่าเราเลยต้องโดนไม่ใช่หรอกจริงเราอยากได้
ไม่ใช่หรอกจริงๆเราอยากได้
เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันคุ้มค่าจริงมันมี16สี
ค่ะ
2,000 เท่าไหร่นะคะ 2,500 ใช่ไหม
2,500ค่ะ
แล้วก็สีแน่นมากทุกสีสวยมากนะคะแล้วหลังจากนั้นพอซื้ออันนี้เสร็จแล้วก็หันไปข้างๆนะคะ
ค่ะ เราก็เลยโดนอันนี้ค่ะ
ซึ่งคิดว่าคุ้มค่าเช่นกัน
นี่ค่ะอันนี้ก็ 2,500 เหมือนกันค่ะ
มันคือ blush on นะคะซึ่งจะมี blush on จริงๆเนี่ย2สีอันนี้จะเป็นกึ่งๆ blush on กึ่งไฮไลท์ทำให้มันนัวขึ้นค่ะพี่แอนเดี๋ยวเราจะมาใช้กับหน้ากัน
ค่ะ อันนี้กัน
แล้วก็ได้เป็น
contour
contour ด้วยเราไม่มีความจำเป็นจะต้องซื้อแยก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 สีตลับถ้าซื้อสีตลับคือสมมติว่าอันนี้1,100 1,100 1,000เหลือ 4,000
มันก็ 4,000 แล้วซื้ออันนี้เหลือ
ใช่แล้วขนาดกำลังดีคือแน่นอนว่าพี่แอนไม่ได้ใช้แบบช่างแต่งหน้าอยู่แล้วอะไม่ต้องซื้อตลับใหญ่
2,500ค่ะ ใช่ เพราะปัญหาของพี่แอนคือพี่แอนไม่ชอบซื้อของที่มันตลับใหญ่หรือ palette ใหญ่อลังการนะคะเพราะว่าใช้ไม่หมดก็คือหมดอายุก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้แต่งหน้าทุกวันบางวันเราก็โทรมๆไปเราก็ต้อ่งรีบทำงานอ่ะมีเรื่องอื่นต้องทำนะคะค่ะ
ใช ไปต่างจังหวัดพก2อันนี้
ใช่ค่ะ
จบ แล้วปากไม่ต้องซื้อเพราะว่า
ได้แถมมา
พูดเลยสิ่งเหล่านี้คือของแถม
คือของแถ ม
อันนี้นะ คะ
Black Heart อะไรเนี่ย
นี่แถม
นี่แถมคือ
โอ้ยยังไม่ได้เปิดเลยนี่แถมอันนี้
แถมอะไรบ้างวะ เอ้ยนี่ สีดำเขาบอกว่า เอ้ยไม่ใช่สีดำเขาพูดว่าเป็นลิปสติกสีเข้มดูดิ
สีเข้มหน่อยใช่ไหม เป็นทิ้งเหรอคะ อุ้ยขนลุก
เข้ม
แล้วอันเนี้ยโอ้ my god แถมอะไรแถมออร์แกซัมแถมปัดแก้ม
แถมที่ปัดแก้มขนาดไซส์มินิซึ่ง
ใช่ได้ใช้แน่ๆ
คุณ ได้ใช้แน่ๆแล้วก็คุณจะไม่ต้องหิ้วอะไรหนักๆไปเติมระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เนาะ
คือแล้วความพีคก็คือเราซื้อกี่ชิ้นนะคะ3ชิ้น
โอ้
3ชิ้นใหญ่ของแถมคือ
เยอะขนาดนี้ค่ะค่ะ
โอ้โห 6-7 ชิ้นอะ น้องน่ารักมากเลยโอ้ตายละ
โอ้
คือได้ใช้แน่นอนอะ
ใช่แล้วพี่ฮันได้อะไรมานะ
พี่แอนได้เป็น inliner ไงคะที่เราไม่
ใช่ใช่
ตอนแรกเราจะต้องซื้อ inliner ด้วยดินสอเขียนข่อบตาแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องแล้ว
จะต้องซื้อใช แล้วเราก็เลือกอันนี้มาด้วยคือ
เป็นคอนซีลเลอร์
อย่างที่บอกค่ะพี่อันเป็นคนที่ไม่ได้แต่งหน้าอะไรอย่างกับช่างแต่งหน้าขนาดนั้นเนาะก็เลยเลือกของแถมมาเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตา
ค่ะ
ซึ่งปกติถ้าเป็นของไซส์ใหญ่อะให้พี่อันซื้อพี่อันไม่ซื้อหรอกเพราะว่า
ใช้ไม่หมด
ไม่มีเวลาแต่งหน้าขนาดนั้นเป็นแบบงานพวกงานละเอียดอะจะต้องเก็บผิวทุกอย่างอย่างเงี้ยทำไม่ไหวค่ะรีบค่ะตื่นสายด้วยนะ
ใช่
ตื่นสายด้วยนะ
ก็เลยเอาไซส์เล็กนี้มาสำหรับวันที่เราจะต้องใช้จริงๆอะเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะแล้วซึ่งดีมากเพราะว่ามันสว่างกว่าผิวนิดหน่อยมันก็เลยจะลงใต้ตาลงช่วงกลางหน้าได้
ทำให้เราไม่โทรมใต้ตาไม่ดำนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะ ได้อันนี้มาฟร
inliner ดินสอี
อันนี้คือเทคนิคเลยนะการเลือกของฟรีอ่ะเราเลือกว่าอันไหนเราจะต้องใช้สมมุติว่าแต่บางคนก็นี่แล้วแต่ความชอบนะเพราะบางคนก็ชอบแบบชอบลิปสติกไงชอบลิปสติกแบบของฟรีไงก็ชอบมาซื้อมา3แบบได้ขอเป็นลิปสติกอย่างเดียว 3-4 สีอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่แอนแบบชอบแบบเล็กๆอ้าว โอเคก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> พี่แอนคะลิปสติกสีแดงได้ใช้แน่นอน
อ๋อสีแดงสด
ใช่นี่คือของแถมนะคือเยอะขนาดนี้เยอะอะไรขนาดนี้แล้วก็
เยอะขนาดนี้ อันนี้แกะไม่ออกไม่แกะโอเค
ใช่ค่ะอันนี้อะไรเอ่ย Dragon Girl อันนี้
เขาให้ลิปสติกมาเนี่ย3สีโดยที่หลายๆเฉดเนอะเพราะเขาบอกว่าให้มาตบตีกันเอง
เยอะมากเลยอะ
เพราะเขาบอกว่าให้มาตบตีกันเอง
ใช่ก็คือให้สีโอใช่
ค่ะ นี่คือของแถ ม
ให้สีแดงมา3แท่งพี่นัทยังไม่เห็นพี่นัทยิ้ม
2 ขวด ยิ้ม
<laughs> ยังไม่เห็นเขาวิ่งเอามาให้ตอนหลังเลยบอกว่าพี่คะคือหนูเอามาให้หนูแปรงด้วยนะคะแต่แปรงมากับเซต
ใช่ แปรงมากับเซตแก้มนะคะแล้วก็อันนี้สุดท้ายแล้วพี่แอนบอกว่าทำไงถ้าพี่แอนเป็นคนที่แต่งหน้าไม่เนียนเลยเขาบอกว่าเขาก็คือคนนี้อะค่ะเขาคนนี้
ใช่ ค่ะ ต้องใช้ <laughs> ค่ะ
ช่างแต่งหน้าของเราบอกว่าให้ใช้
ใช้ฟองน้ำค่ะชุบน้ำบิดหมาดๆให้เกือบแห้งเลยนะคะ
ทำไมต้องบิดหมาดๆสมมติว่าพี่ใช้รองพื้นโดยที่ฟองน้ำแห้งได้ไหม
ลงรองพื้น มันจะได้ไม่กินรองพื้นข้อแรก
อ๋อโดยจะไม่กินรองพื้น
ใช่แล้วมันเหมือนกับเวลาเราจะทาสมมตินะคะว่าเราจะทาแป้งที่ผสมน้ำอ่ะสิ่งที่มันทำให้สติ๊กอยู่กับหน้าได้ก็คือน้ำ
เหมือนจะได้ไม่หนืดเหมือนมีน้ำที่เป็นเบสประเภทเดียวกันเชื่อมกัน
ใช่เป็นตัวเชื่อม นะคะแล้วก็กดให้รองพื้นมันเข้าหน้าได้มากขึ้นเหมือนกับมันซึมลงไปได้
ค่ะ
ดีขึ้นนะคะ
สุดท้ายเลยที่เราได้มาสุดท้ายก็คืออันนี้ค่ะ
ค่ะ
มาสคาร่ากันน้ำค่ะ
ใช่ค่ะของ Maybelline นะคะ129 บาท
ไม่ต้องซื้อแพงทุกอย่างหรอกเราก็ใช้ทุกอย่างรวมๆกันวันนี้ก็เลยมีความสุขค่ะ
ถูกและดีมาก ใช่แล้วค่ะ เพราะว่า ได้ทุกอย่างอย่างที่ต้องการ
ใน budget แล้วก็เป็นของแบรนด์หมดเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ ถ้าเราอายุเยอะขึ้นแล้วเราไม่สามารถแต่งหน้าเครื่องสำอางชนิดเดิมแล้วได้หน้าเหมือนเดิมอีกแล้วอะทุกคนก็เคยเป็นวัยรุ่น <laughs> ทุกคนก็เคยสาวค่ะ แต่พอวัยที่มันเปลี่ยนอะอะไรก็ใช้ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยลงทุนกับเครื่องสำอางดีๆเราจะได้งานผิวที่ดูดีมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยน้องลักยิ้มช่วยเลือกมาก็คือทำให้เราอะดูอ่อนกว่าวัย แล้วก็ไม่หนักหน้าด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็โชว์งานผิวได้ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ผลงานสุดสวยในวันนี้นะคะ เนรมิตให้โดยน้องลักยิ้มนะคะช่างแต่งหน้าประจำกองของเราเองค่ะ แล้วก็แต่งหน้าทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเครื่องสำอางที่เราไปช้อปปิ้งกันมาเมื่อกี้นี่เองนะคะ ในโจทย์ที่ว่าทำยังไงให้เราดูอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็อยู่ใน budget 10,000 บาท แก้ไขปัญหาสำหรับผู้หญิงวัย 40 บวกเลย หรือคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างนะคะ หรือแต่งหน้าไม่ติดทน แต่งหน้าแล้วเป็นคราบมันระหว่างวัน หรือว่าแป้งอะค่ะ แยกชั้นจากผิวหน้าอย่างชัดเจนเลย แล้วก็แบบเป็นอะไรอะมันเป็นหลุมๆอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องสำอางที่เราแก้ไขทำให้ได้โชว์งานผิวให้ผิวเนียนสวยนะคะ
รู้สึกหนักหน้าไหมคะตอนนี้
ไม่หนักหน้าเลย รู้สึกแบบความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยอะรู้สึกแบบเด็กอะ
อ่า ตอนนี้พี่อยากผิวสวยมากคือแบบ
ดูแพงไหม
ใช้กับแสงนี่คือดีมาก
ออกกล้อง ทุกวันค่ะ
ใช่ดีจริงๆโอเคค่ะ
ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะคะ แล้วขอให้ทุกคนค้นพบตัวเองแล้วก็อย่าท้อนะคะ เราต้องสวยค่ะ เราต้องสู้กับกาลเวลาค่ะ สู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือข้าวมันไก่ ชอบมากอ่ะ
นี่คือสุดยอดของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะควรจะสั่งเพิ่มอีก2 เซตนะคะ
โอ้โห แม่บอกแล้วว่าอย่าวู่วามน้ำจิ้มคือมันเยอะมาก
อย่าพูด
เริ่มจากอันไหนก่อนคะอันนี้
เริ่มจากอันนี้ค่ะ เพราะว่ามีแบบในพริก มีกระเทียม มีอะไรที่เราแบบ
ใช่
คุ้นเคย
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอ่ะ
นี่อย่างนี้นะคะ จะทานให้ดูแล้วนะคะ อืม
อืม
เออ ไม่เหมือนที่ไหนเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ทานข้าวมันไก่
วาง
โรงแรมมณเฑียร
โรงแรมมนเทียนในตำนาน ของกินในตำนานที่ต้องทานกัน
อันนี้คือขนมผักกาดโรงแรมมนเทียนห้องอาหารเรือนต้นนะคะ
ดูกุ้งค่ะดูกุ้ง
อันนี้ก็เป็น เมนู recommend ค่ะ
ชุ่มมากค่ะน่าทานมาก
คนตักก่อนนะเดี๋ยวพี่นั้นมาจะมาฉีกให้ดูตรงนี้
ตักก่อน จะมาชิมให้ดู
ไม่หิวเลยนะคะน้อง
นะคะ เราไม่หิวเลยเราปิดห้องเลย ดูตาโลยมากเลย
ไอสิ่งที่เราวางแผนว่าจะถ่ายไว้มาค่ะพี่นันขอ
มันก็คือยกเลิกค่ะ เพราะเราหิวแล้วหน้ามืด
มีหน้าพี่เขาถึง
ความชุ่มฉ่ำนั้น
เราหน้ามืดอุ้ย
บอกว่าให้กินอย่างอื่น
อุ้ยสิ่งนี้มา
ข้ามมาตรงนี้เลยได้ไหมคะข้ามมาเลยข้ามมาเลย
ยังฉีกไม่
ข้ามมาเลย
ดูค่ะ ดูความแครกค่ะ
เหมือนเราหิวโหยไงก็ไม่รู้
โหความกรอบขอได้ยินเสียงความกรอบอีกสักครั้งค่ะ
ค่ะ
เราหิวโหยเราหิวโหย
มีหน้าล่ะพี่เขาถึงบอกว่าข้าวมันไก่อ่ะสั่งจานเดียว
ให้น้องสั่งทุกอย่างนะคะ
เป็นยังไงคะคุณแม่เป็นยังไงคะ
เห็นความมุ่งหวังสวย
ลักยิ้มกินแล้วเป็นยังไงล่ะ
ทานแล้วมันแบบ ยังไม่ได้ทานเลย
ชิมก่อนค่ะ
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
ไปค่ะทานกันต่อค่ะ
บอกให้ว่า ชิมข้าวก่อนเลยนะ
อืม
อร่อยมาก